สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แมวเหมียวสุวรรณศรีก็จะนำทุกท่านเข้าไปดูชั้นเรียนห้องป .4/5 นะคะ วันนี้มาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวมาตามกันดูว่าครูแมวเหมียวสอนเรื่องอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทดลองทำอะไรคะ
ทำส่วนประกอบของดอก
ทำส่วนประกอบของดอกหนูเอาดอกอะไรมา
อัญชัน
ดอกอัญชันไหนล่ะดอกอัญชันหนู อันนั้นคือส่วนไหนของมัน ที่กำลังทำตอนนี้คือส่วนไหนคะ
ดอก
จะทำกลีบอะไรก่อน เขียวๆในมือนั่นคืออะไร อันนี้คือ
กีบเลี้ยง
กลีบเลี้ยงใช่ไหมลองทำดูซิเดี๋ยวคุณครูคอยดูนะคะ ได้การไหมทำถูกไหม อ๋อแปะถูกมีหน้าที่อะไรคะกลีบเลี้ยง
ห่อหุ้มดอก
ห่อหุ้มดอกใช่ไหมโอ้เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมาก ทำอะไรอยู่จ้า
กำลัง
ดังๆ
ดอก
อ๋อติดส่วนประกอบของดอกใช่ไหมของหนูเป็นยังไงบ้างไหนดูซิได้กลีบอะไรแล้ว
ได้กลีบเลี้ยงกับกลีบดอก
ของดอกอะไรคะ
ของดอกบัวสวรรค์
ของดอกบัวสวรรค์โอเคชั้นคอชั้นงอนะคะตามต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปดูคนอื่นๆนะคะว่าเป็นอย่างไรอะไรนะคะ
กลีบดอก
ใช่หรือเปล่าล่ะคะ ต้องสังเกตดูค่ะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างไหนได้อะไรบ้างแล้ว
อัญชัน
ดอกอัญชันได้ติดอะไรลงไปคะเขียวๆนั่นดอกส่วนไหน
กลีบเลี้ยงค่ะ
กลีบเลี้ยงทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่ห่อหุ้มดอก
อ๋อทำหน้าที่ห่อหุ้มดอก มาดูซิทำอะไรคะนี่
ติด
ได้กลีบอะไรบ้างดอกอะไรคะของหนูทำดอกอะไร
อัญชัน
ดอกอัญชันไหนดอกอัญชันมาขอดูซิ โอเค ติดต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆห้อง4/5ที่กำลังทำอยู่นะคะกำลังทำดอกอะไรทราบไหมคะ หนูทำดอกอะไรอยู่ตอนนี้ดอกอะไรครับ ดอกอะไรครับเนี่ย
เรามาจากเพื่อน
อะไรดอกอะไรทราบไหม
ไม่ทราบครับ
อ้าวใครทราบบ้างดอกอะไรลูกเนี่ยอันนี้ดอกอะไรลูกนี่ดูหน่อย ดอกใครทราบดอกอะไร ดอกบานชื่นนะครับดอกบานชื่นนะเพราะหนูก็เขียนบานชื่นไม่ใช่กุหลาบนะบานชื่นนะคะ นักเรียนก็กำลังตั้งใจนะคะในการที่จะ จัด แล้วก็ติดส่วนประกอบต่างๆของดอกนะคะก็กำลัง ศึกษาแล้วก็เช็คดูอยู่นะคะมาดูฝั่งนี้บ้างของหนูดอกอะไรครับ
หนูดอกบานชื่น
ดอกบานชื่นไหนดูซิ มีอะไรบ้างอันนั้นที่กำลังแกะอยู่คือส่วนไหนคะ
กลีบเลี้ยงค่ะ
คือกลีบเลี้ยงใช่ไหมคะเตรียมตัวนะอันนี้แปะอะไรอยู่ครับ กลีบอะไรนะ
กีบเลี้ยง
กลีบเลี้ยงของดอกอะไร
ของดอก บาน
ดอกบานชื่นเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะคะ เดี๋ยวเราดูคนต่อไป สองสาวสวัสดีจ้า ทำดอกอะไรเอ่ย
อัญชัน
ดอกอัญชันแล้วอีกคนดอกอะไรนะ
ชบา
ดอกชบา เริ่มแปะแล้วเริ่มแปะแล้วใช่ไหมคะแปะอะไรบ้างแล้ว
แปะ
แปะ
กีบเลี้ยง
กลีบเลี้ยงอันแดงๆนั่นคืออะไรเอ่ย
คือ กีบดอก
อ๋อโอเคนะเดี๋ยวคุณครูตามมาอีกทีหนึ่งนะ ตั้งใจนะคะอ้าวสาวน้อยแปะอะไรอยู่
แต่ลีลาวดีค่ะ
ดอกลีลาวดีใช่ไหมคะเห็นหรือยังว่ากลีบเลี้ยง อยู่ข้างล่างเลยใช่ไหมคะอยู่ข้างล่างเลยอ้าวเดี๋ยวตั้งใจนะลูกนะ กลีบดอกสวยเลยนะดูผลงานดูผลงานนะคะคุณแม่จะได้ชื่นชม ติดตามได้ที่ช่อง YouTube สุวรรณศรี แมวเหมียวนะคะอย่าลืมติดตามสวัสดีค่ะอุ้ย ทำไมสวยจังเลยดอกอะไรครับ ดอกอะไรครับนี่
ดอกบอนชื่อ
ดอกบานชื่นโอ้ฝีมือดีด้วยนะนี่นะนี่ไหนดูใกล้ๆโอ้ติดอะไรไปบ้างแล้วคะนี่
กีบเลี้ยงกับ กลีบดอก
กีบเลี้ยงกับกีบดอกใช่ไหมคะแล้วอีกของอีกคนก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับได้อะไรบ้างไหนชูผลงานมาหน่อย ได้กีบเลี้ยงกับกีบอะไร กีบเลี้ยงกับกีบดอกนะคะ มาดูสองหนุ่มท้ายห้องบ้างนะคะ ดอกอะไรครับดอกอะไรคะ
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองนะคะไหนเตะไปอะไรบ้าง แปะไปที่กีบเลี้ยงแล้วก็กลีบดอกแล้วนะคะ ดาวเรืองต้องดูดีๆนะ อันนี้คือหนึ่งดอกนะลูกนะอันนี้คือหนึ่งดอกนะ อันนี้คือหนึ่งดอกนะ เด้อดูดีๆเด้อ อันนี้คือหนึ่งดอกเพราะฉะนั้นต้องสังเกตดีๆนะคะ ดูสิ นี่ก็เป็นยังไงทำอะไรอยู่ กำลังแปะใช่ไหมคะเอาอ่านดีๆนะเขียนให้สวยๆกว่านี้หน่อยนะครับ ไหนสองหนุ่มนี่ ทำอะไรอยู่ครับ อ้าวดอกไม้มาลูกไปขอกับเพื่อนก็ได้นะคะถ้าไม่เอามา โอเคไปขอกับเพื่อนก็ได้ใครไม่มีโอ้
นี่ครับผมต้องทำให้เขาดิครับ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะอ๋อไหนขอดูคนที่ทำให้โอเค
ผมไหมครับ ผมกำลังขีดพลาสติกให้เขาครับ
มาทำให้แล้ว ของหนูไปไหนของหนูไปไหน
นี่แหละครับผม
อ๋อเยี่ยมมากเลยนะผลงานเยี่ยมเลยนะอวดนักเรียนก็จะอวดคุณครูถ้าเขาทำงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ
มึงตัดหน่อยก็ได้นะ
เดี๋ยวดูคนต่อไปค่ะ
เออ กูตัด
โอ้คนนี้ยอดเยี่ยมมากเลยไหนขอดูผลงานโชว์งานหน่อย
อ่ะ ถือไปดิของมึงอ่ะ กูทำให้
ครับ เอามาแปะใส่นี่ครับ
อุบาท เฮ้ยดูหานโมดิ
เยี่ยมเลยช่วยกันทำลูกช่วยกันปรึกษาหารือกันได้นะคะ เป็นกิจกรรมที่นักเรียนกำลังแปะส่วนต่างๆของดอกนะคะในแต่ละส่วนนั้นลงที่แบบบันทึกนะคะทุกคนก็จะสนุกสนานแล้วก็ ตั้งใจในการทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูคนต่อไปนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ค่อยเสียงดังเลยเนาะเด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมนะคะ ก็อย่างสนุกสนานโอ้ยตรงนี้มีดอกกุหลาบเลยเสร็จหรือยังคะถึงไหนแล้ว ยังไม่ได้ดูเนาะ กำลังทำอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูแวะมาอีกทีนึงนะ กลุ่มนี้ทำอะไรกันอยู่ ไหนแปะได้หรือยังคะได้กี่ดอกแล้ว อันไหนนักเรียนทราบก็แปะไปก่อนก็แล้วกันนะคะ อย่าทำห้องรกนะเก็บด้วยนะลูกนะอย่าทิ้งลงพื้นนะคะ คนนี้เยี่ยมมากเลยนะคะทำดอกอะไรบ้างคะ
ดอกมะลิกับดอกลีลาวดี
ดอกมะลิกับดอกลีลาวดีใช่อ๋อลีลาวดีสีแดงเลยนะคะสีแดงเลยใกล้เสร็จหรือยังคะเนี่ย ใกล้เสร็จแล้วเป็นไงสนุกไหมวันนี้ สนุกนะคะสนุกนะตัวหนังสือมันตัวใหญ่ไปมันก็เลยกระดาษไปนะคะ โอเคเลยค่ะ ช่วยกันทำนะลูกนะช่วยกันทำเนี่ยนี่ก็ตั้งใจขมักเขม้นเลยนะคะ แต่ละคน ใครที่ไม่ได้เอาดอกไม้มาก็ขอกับเพื่อนๆได้นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมดีๆ นะคะที่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะได้จัดให้กับนักเรียนนะคะห้องที่ถ่ายทำวันนี้เป็นห้องป .4/5 นะคะ ที่คุณครูแมวเหมียวเป็นคุณครูประจำชั้นนะคะก็เป็นบรรยากาศที่สนุกอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมค่ะสวัสดี